สวัสดีค่ะเพื่อนสวัสดีค่ะเพื่อน FC เดี๋ยวพาเพื่อน FC ดูอะไรนะคะ มีนกตัวหนึ่งเมื่อคืนเลิกงานมา แล้วก็ เดินมา เจอแมวกำลังตะครุบพอดีเลยเพื่อน FC ให้เพื่อน FC ดูนะคะ คือเลิกงานมาเพื่อน FC นี่ นี่ เลิกงานมาเมื่อคืน มันกำลังจะโดนแมวตะครุบดูหัวมันสิเพื่อน FC แล้วก็เกลือเชื้อโรคเนาะแล้วก็ปิดจมูก มันเป็นนกพิราบนะ แมวกำลังตะครุบเลย โอ้ ก็เลยช่วยมัน แมวก็วิ่งตามนะเพื่อน FC ดูสิ กัดหัวมันจนเพื่อน FC ดูหัวมันนะ ถ้าจับนี่ต้องเอาถุงมือใส่ แล้วปีกมันก็ สองข้างนะเพื่อน FC ดูหัวมันสิเนี่ย กัดจน เป็นแผลเพื่อน FC ดูข้างหลังนี่ ปีกสองข้างอ่ะมันจะหักหรือเปล่าแต่ใส่ยาตะดินไปแล้ว นะข้างนู้นเพื่อน FC ไหมน่ะ เนี่ยมันไม่สั่นเลยเอายาไอ้นั่นน่ะ ตะดินใส่นะเพื่อนซีตอนแรกมันสั่นมันคงจะปวดอะนะ เพื่อนซีไหมน่ะโอ้ยนางสารมากเลย แล้วพอเอาข้าวสารให้มันเอาน้ำให้มัน ไว้ที่ระเบียงเอาหลังใส่ โอ้นั่นมันก็จะไม่ยืนตรงระเบียงนะเพื่อนซีก็ไปจับใส่เข้าไปแล้วก็คุยกับมัน ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องแต่เราไม่รู้นะอย่าออกไปนะบอกบินก็บินไม่ได้ ปีก็หักเนี่ย รักษาตัวให้หายว่าอย่างนี้ เห็นไหมมันไม่ออกเลยนะเพื่อน FC มันก็อยู่อย่างนี้น่าสงสารมากเลย เนี่ย ปีกข้างเนี้ย ข้างซ้ายเนี่ย ข้างในเห็นไหมเนี่ย เพื่อนซีเห็นไหมเนี่ย โดนเป็นฟันแมวเลยขนหลุดออกมาเลยข้างในแล้วก็เอายาตะดินใส่หัวมันดูหัวมันสิเพื่อนซี นั่นน่ะ ตรงท้ายทอยไหมน่ะนะเป็น รอยเลยตรงหัวมันออกหมดเลย แมวกำลังขย่ำเลยเมื่อคืนเลิกงานมา ตี 3เพื่อนซีน่าสงสารมากเลย โอ้ยเป็นตาเอ็นดูหลายไหม แล้วก็ใส่ถุงมือนะ ใส่ถุงมือปิดจมูกแล้วก็เช็ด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 ตัวเอาน้ำชุบผ้ามาเช็ดตัวให้มันหน่อยนึง ถ้ามันหายดีค่อยเช็ดให้สะอาด ไม่รู้มันจะบินได้หรือเปล่าเพื่อน FC โอ้ยสงสารหลายไหม เมื่อเช้าแอบดูเราก็ง่วงเนาะ มันกินน้ำใหญ่เลยเพื่อน FC กินน้ำกินกินโอ้โหคือใส่ใจหิวมากแล้วกินข้าวสาร น่ะ โอ้น่าสงสารมากเลยเพื่อน FC เอ้ย เห็นแล้วน่าสงสารน่ะ ว่าคุยกับมันว่ามันต้องมายืนที่ระเบียงนะมันอยู่ตั้งชั้นสี่มันก็ยืนนะมันบินไม่ได้เนาะ อันนี้ไม่ออกมาเลยนะทีเนี้ยมันอยู่ข้างในเลย ก็มองตาปริบๆไม่รู้เรื่องกับเราหรือเปล่าไม่รู้ โอ้ เป็นตาสงสารหลายเพื่อน FC เอ้ย เดี๋ยวเรามาทำกับข้าวกันนะเพื่อน FC ไม่ได้ไปตลาดไปอะไรผัด ผักใส่หมูนี่แหละเพื่อน FC เดี๋ยวพาเพื่อน FC ทำข้าวดีกว่านะคะ มาค่ะเพื่อน FC ทำข้าวกันเถอะค่ะมาผัดหมูใส่ผักนะคะเพื่อน FC โอ้ แรงเบาแค่ก่อน มาเลย เย็นจะโดนไหมเพื่อน FC มากัน ไอ้กระเทียมจะไหม ต้องเบาแค่เราเสียบสีเดี๋ยวมัน เกรียมไหม ผัดให้หอมนะเพื่อน FC กระเทียมให้หอมก็เอาหมูลง เฮ้ยฉุน ให้มันหอมหมดเด้อเพื่อน FC ให้มันหอมเนี่ยเราก็เอาหมูลง ไม่มีอะไรกินเพื่อน FC เอ้ยชวนเพื่อน FC มาผัดผักเด้อ ใส่หมูนี่เลย หมูอะไรเนี่ย ผัดหมูให้สุกก่อนเด้อเพื่อน FC ต้มขึ้นมากัน ผัดหมูสุกๆก่อนนะเพื่อน FC เอาน้ำใส่ หมูเป็นน้ำกินนะครับเพื่อน FC น้ำกินนะ ให้หมูมันสุก หมูมันสุกก่อน หมูสุกก่อนนะเพื่อน FC สุกเลยเนี่ยเป็นแก๊ส เป็นแก๊สเพื่อน FC ให้มันสุก ให้มันสุกก่อน แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวเพื่อน FC ประมาณช้อนหนึ่ง เท่านี้ค่ะ มาก็นะครับเพื่อน FC น้ำมันหอยเหมือนเดิม น้ำมันหอยสักช้อนนะเพื่อน FC เนี่ยค่ะช้อนหนึ่ง ลงไปเลย จะได้อร่อย แล้วก็ ซอสฝาเขียวนะเพื่อน FC ซอสฝาเขียวตราภูเขาทอง ใส่ไปช้อนหนึ่งเพื่อน FC ใส่ไปเลยช้อนหนึ่ง แล้วก็ใส่พริกไทยป่นนะคะพริกไทยป่นด้วย ป่นนะ <coughs> ฉุน หมูเราเต็มเลยผักหายหมดเลยเพื่อน FC โอ้ ให้เรากินบ้างเลยว่าเหลือแต่หมูผักหายหมด เนี่ยมุดไปก็เหลือหน่อยเดียวเลย ไม่เยอะ ผักใส่หมู นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ก็ขอให้เพื่อน FC ทุกคน เดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัย จากอันตรายทั้งปวงนะคะ แข็งแรงทำมาหากิน ขอให้มีแต่สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะคะ อย่าเจ็บอย่า